ที่อาจารย์บอกเนาะจริยธรรมทางด้านของวิศวกรรมซอฟต์แวร์ ก็หลักๆ อาจารย์ก็พยายามดึงออกมาเอาตัวหลักๆ สกัดออกมาได้ แปด เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกเราจะเรียกว่าเป็น transparency and honesty ก็คือความโปร่งใสและก็ความซื่อสัตย์ อันที่สองจะเป็น privacy and data protection ก็คือความเป็นส่วนตัวแล้วก็การป้องกันข้อมูล สามเป็น safety and security ก็คือความปลอดภัยและความมั่นคง สี่เป็น accessibility accessibility หมายถึงว่าการจะออกแบบซอฟต์แวร์ยังไงให้ทุกคนที่มีความแตกต่างกันทางด้านของเผ่าพันธุ์ กายภาพ หรือเชิง logical อะไรต่างๆเนี่ยสามารถใช้งานได้ทุกคน เราจะสังเกตเห็นพวกใน iPhone หรือว่าใน Android จะมีตัวฟังก์ชันที่เรียก accessibility อะครับ เช่นคนที่มีปัญหาการได้ยินทางหูตา จมูกปาก หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ หรือว่าเด็กเล็กผู้สูงอายุ อะไรอย่างเงี้ย สามารถจะใช้ตัวซอฟต์แวร์ของเราได้ ทุกๆคนใช้งานได้สะดวกสบาย จะเกี่ยวข้องภาษาไทยจะเรียกว่าความสามารถในการเข้าถึงการใช้งานซอฟต์แวร์ หรือการใช้งานตัว Product นะครับ ไปที่ ห้า เรียก fairness and non-discrimination คือหมายถึงว่า fairness ก็คือความเท่าเทียม คือความยุติธรรมนะที่เสมอภาคกันในทุกๆคน หมายว่า หรือว่าความหลากหลายทางเพศ หรือว่าอ้วนผอมบุคลิกต่างๆอะไรเงี้ย คือความหมายเราจะทำไงให้ซอฟต์แวร์ที่เราสร้างขึ้นเสมอภาคด้วยกันทุกชนชั้น ทุกเผ่าพันธุ์ ทุกเพศทุกวัย ที่มันเป็นอีกแบบเนาะที่ทำให้ไม่เอารัดเอาเปรียบเขาอะ ก็เลยจะมีอันนี้อีกอันหนึ่ง ไปอันถัดมาก็จะไปอันที่หกเนาะเรียกว่าเป็น professionalism ก็คือความเป็นมืออาชีพ ความเป็นมืออาชีพต้องแต่ soft skill กับ hard skill ถ้า hard skill กระบวนการพัฒนาแบบ เอส ดี แอล ซี ตั้งแต่ต้นน้ำไปปลายน้ำมีตั้งแต่การกำหนด specification การกำหนด scope analysis design ไปที่ development นะครับ ไปที่อะไรอะ testing นะครับไปที่ deployment ไปที่ maintenance ระบบต้นน้ำไปปลายน้ำทั้งหมดเนี้ย เราก็ดูว่าเราใช้ซอฟต์แวร์โมเดลอะไร จะใช้เป็น waterfall เป็น Agile เป็น DevOps หรือว่าอะไรที่จะช่วยทำให้เรา control ซอฟต์แวร์ พัฒนาซอฟต์แวร์ให้ตรงกับความต้องการของผู้ใช้งานมากที่สุด แล้วก็ส่งมอบได้ตรงเวลา อีกอันหนึ่งเป็นเชิงของ soft skill พวกความเป็นผู้นำว่าถ้าเจอปัญหาทางการเมืองในกลุ่มของเราเนี่ย ในทีมงานของเราถ้าเราเป็นผู้นำเราจะมีความเป็นผู้นำยังไงที่จะไกล่เกลี่ยให้คนในทีมสามารถไม่ทะเลาะกันและช่วยกันทำงานให้มันลุล่วงไปได้อะไรเงี้ยหรือว่าความสามารถในการ communication ในการนำเสนองาน ห ในการไหวพริบในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ก็จะอยู่ในธีมนี้หมดเนาะ อีกอันหนึงก็คืออันที่ เจ็ด จะเรียกเป็น intellectual property ก็คือลิขสิทธิ์ทางปัญญา หรือว่าทรัพย์สินทางปัญญา ความจริงปัจจุบันวิธีการหาเงินง่ายที่สุดคือทรัพย์สินทางปัญญา YouTube ก็หาเงินได้ ถ้าเรามีความรู้และแชร์เข้าไป เขียนหนังสือก็ได้ สร้างคอร์สออนไลน์ก็ได้ cast เกมก็ได้ มันลงทุนง่ายสุดที่อาจารย์มองว่าลงทุนง่ายสุดขอแค่มีสมอง เราสร้างเงินได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปซื้อฮาร์ดแวร์อะไรเยอะอะไม่ต้องไปซื้อพวกอสังหาริมทรัพย์ต้องซื้อบ้านซื้ออะไรใช่ปะเขาก็เลยมองว่าในตัวของ software developer ครับ คนที่พัฒนาซอฟต์แวร์คือนักประดิษฐ์ที่สร้างนวัตกรรมใหม่ขึ้นมา คือพัฒนาแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์อะไรเงี้ย มันมองเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มันมีคุณค่าในเชิงลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็สุดท้ายข้อที่ แปด จะเป็น social responsibility คือความรับผิดชอบทางสังคม